สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามความเป็นมาและการตั้งหลักแหล่งในดินแดนประเทศไทยนะคะ อ่ะในเรื่องของ การตั้งถิ่นฐานสมัยประวัติศาสตร์ในดินแดนประเทศไทยนะคะ ซึ่งสมัยประวัติศาสตร์ในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยเรานี้นะคะ เริ่มขึ้นในช่วงเวลาที่แตกต่างกันออกไปนะคะขึ้นอยู่กับความสามารถในการนำ อักษรมาบันทึกเรื่องราว อักษรที่ใช้ บันทึกในระยะแรกๆนะคะส่วนใหญ่จะเป็นอักษรปาลวะของอินเดียใต้นะคะ ต่อมาชาวพื้นเมืองนะคะ จึงได้สามารถประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมา ใช้เองนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงเวลาที่จะมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนั้นนะคะ ชุมชนในหลายพื้นที่สามารถจะพัฒนาขึ้นเป็นเมืองหรือรัฐสร้างสรรค์ความเจริญที่เป็นระบบ ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและก็วัฒนธรรมนะคะ และก็มีเอกลักษณ์ เฉพาะตัวนะคะปรากฏอยู่ในรูปแบบของตำนาน การขับลำนำแล้วก็จารึก จารีตประเพณีนะคะ แล้วก็จะนำมาบันทึกไว้ภายหลัง ซึ่ง รัฐเหล่านี้ มีการขยายอำนาจแข่งขันกันอยู่ตลอดเวลานะคะและเป็นผลให้มีกลุ่มชนหลายเชื้อชาติรวมทั้งคนผลัดเปลี่ยนเข้ามาครอบครองดินแดนประเทศไทยเรานะคะ ค่ะต่อด้วยรัฐโบราณ ก่อนที่จะมาเป็นรัฐไทยนะคะลูก ซึ่งรัฐเหล่านี้นะคะมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งด้านการเมือง การปกครองเศรษฐกิจและก็วัฒนธรรมนะคะ และก็มีกองทัพที่เข้มแข็ง สามารถขยายอำนาจไปครอบครองพื้นที่อื่นทั้งยัง สนุกสนับสนุนในด้านของการค้า กับต่างแดนด้วยนะคะ ซึ่งส่งผลให้รัฐเหล่านี้มีความมั่งคั่งรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะคะ หลักฐานจำพวก ที่พบนะคะก็มี หลักฐานจำพวกจารึกนะคะพงศาวดารจีนและก็หลักฐานด้านโบราณคดีนะคะ ซึ่งแสดงถึงรัฐเนี้ย เคยมีความสำคัญมาก่อนและเคยมีบทบาทบนพื้น บนดินแดนนี้มาก่อนนะคะและมีการถ่ายทอดวัฒนธรรม ที่เป็นมรดกให้แก่ไทยสืบมานะคะ ดังนั้น ก็จะมีรัฐต่อไปนี้นะคะก็คือ อาณาจักร ทวาราวดีนะคะซึ่งสันนิษฐานว่าผู้ปกครองและประชาชนส่วนใหญ่ของรัฐนี้นะคะ เป็นชาวมอญนะคะและเมืองที่สำคัญก็คือเมืองอู่ทองนครปฐมและก็ละโวนะคะ อาณาจักรทวารวดีนะคะ เป็นอาณาจักรเกษตรกรรมและ มีศูนย์กลางการค้ากับจีนและก็อินเดียนะคะ และก็รัฐใกล้เคียง และมีการนับถือพระพุทธศาสนาทั้งนิกายเถรวาทและก็มหายานนะคะ ซึ่ง อาณาจักรทวารวดีนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านศิลปวัฒนธรรม
โอเคครับจบแล้วครับนักเรียน
ที่ขยายไปสู่พื้นที่ใกล้เคียง ดังปรากฏในโบราณวัตถุและโบราณสถานนะคะ
ทศกร พอใจผมหรือยัง
ในสมัย
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยเนาะตอนนี้อาจารย์ลงแล้วนะครับนักเรียน
ทวารวดีนะคะ มีกระจายไปทั่ว ทุกภูมิภาคในประเทศไทยเรา อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโบราณวัตถุโบราณสถานในสมัยทวารวดีนะคะ กระจายไปในภาคไหนบ้างนะคะ ภาคแรกนะคะก็คือภาคกลางอ่ะจะอยู่ที่ เมืองนครปฐม
นักเรียนได้ยินพระอาจารย์ไหมครับ
อู่ทอง ลพบุรี ราชบุรี หรือว่าเมืองคูบัวทั้งหมดนี้นะคะอ่านครนายกหรือว่าดงละครในสมัยโบราณเนาะ
ได้ยินใช่ไหมณัฐกร โอเคครับ ก่อนอื่นพระอาจารย์เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนักเรียน
อ่านครสวรรค์ หรือว่าเป็นเมืองจันเสนในสมัยโบราณเนาะ อ่ะต่อมาจะเป็นในภาคของตะวันออกนะคะ จะมีปราจีนบุรีหรือว่าดงศรีมหาโพธิ์นะคะ ซึ่งเป็นเมืองโบราณในสมัย
ก่อนอื่นพระอาจารย์ขอ
ก่อนนะคะ
แชร์หน้าจอ PowerPoint ก่อนนักเรียน
อ่ะต่อมาเป็น ชลบุรี หรือว่าเมืองพระรถในสมัยก่อน และก็ฉะเชิงเทรานะคะ
นักเรียนเห็นหน้าจอหรือยังครับ
ค่ะ ต่อมาในภาคเหนือของเรา มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะคะ
นักเรียนเห็นหรือยังเอ่ย
มีเมืองอะไรนะคะ หริภุญชัยหรือว่าลำพูนในปัจจุบันนี้
โอเคครับก่อนอื่น ขอสวัสดีกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
เขลานครหรือว่าจังหวัดลำปางใน ปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ
ห้องสามถึงห้องห้าทุกคนนะครับ
อ่าอีก ที่หนึ่งก็คือเพชรบุรีหรือว่าสีเทพในสมัยโบราณเนาะ
ซึ่งในวันนี้พระอาจารย์จะได้มาสอนแทนคุณครูอ้อม
อ่าทางภาคใต้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะคะ
เพราะว่า จากเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยคุณครูอ้อมเขาไปฉีดวัคซีนเข็มที่สาม
อ่ามีสุราษฎร์ธานียะลาและก็ ปัตตานีนะคะอ่ะ
ซึ่งทำให้ครูอ้อมเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ยะลาจะอยู่บริเวณนี้นะคะลูก
เขาเกิดอาการป่วยไม่สบายนะลูกพระอาจารย์จึงได้มาสอนแทนซึ่งในวันนี้เราจะได้เรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่
แล้วก็ ปัตตานีอยู่บริเวณตรงนี้นะคะสงขลาก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ สุราษฎร์ธานีจะอยู่
หน่วยการเรียนที่สี่เนี่ยชื่อหน่วยว่าอะไรเอ่ย
บริเวณ ด้านบนนี้นะคะ
ชื่อหน่วยว่าประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญในการสร้างสรรค์ชาติไทย
อ่ะ ต่อมาจะเป็นอาณาจักรกัมพูชานะคะ พบร่องรอยการเข้ามา
ก็คือเรื่อง สิลงเดอลาลูแบร์นะครับนักเรียนซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เนี่ย
ปกครองและขยายอิทธิพล วัฒนธรรมของเขมรโบราณนะคะในดินแดนประเทศไทยนี้
เราจะจบในวันนี้ แล้วในเดือนหน้าในวิชาประวัติศาสตร์หรือว่าเดือนมกราคมเนี่ย
พบที่บริเวณปากแม่น้ำมูลประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสอง นะคะ ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่
เราจะเริ่มเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับนักเรียน
ปราสาทวัดภูนะคะ เมืองจำปาสัก
สไลด์นี้นักเรียนบันทึกภาพหรือยังเอ่ย
หลักฐานที่สำคัญที่พบนะคะก็คือจารึกของพระเจ้า จิ
พระอาจารย์ไปแล้วนะ
เสมนะคะ ต่อมาเขมรได้ย้ายศูนย์กลางอำนาจลงไปใต้อยู่เหนือทะเลสาบเขมรนะคะ
ประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยรัฐอยุธยา
ทะเลสาบเขมรอยู่ที่ ประเทศอะไรคะณปัจจุบันนี้
ก็คือซีมงเดอลาลูแบร์
อยู่ที่ประเทศกัมพูชานะคะ อ่ะแต่ก็ยังคงติดต่อค้าขายกับรัฐในกลุ่มแม่น้ำ
ซึ่งประวัติของท่านเนี่ยซีมงเดอคาลูแบร์หรือลาลูแบร์
มูลแม่น้ำชีใช่ไหมคะอ่ะถึงพุทธศตวรรษที่
คนนี้เนี่ย เป็นชาวฝรั่งเศส
สิบสี่ นะคะ ซึ่งอาณาจักรกัมพูชาใน
ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้า
กลายเป็นอาณาจักรกัมพูชาในยุคใหม่นะคะ
คณะทูตแห่งฝรั่งเศส
และได้แผ่ขยายอำนาจเข้าครอบครองลุ่มแม่น้ำชีแม่น้ำมูลและก็
ร่วมกับเซเรส เดินทางมาเจรจาเรื่องศาสนา
แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักนะคะ
ในการค้าของฝรั่ง ของฝรั่งเศส
ซึ่งเจ้าเมืองในบริเวณพื้นที่
ในอาณาจักรอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
ราบสูงของภาคอีสานนี้
สองพันสองร้อยสามสิบ
จึงมีความสัมพันธ์ฉันเครือญาติกับเจ้า
ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราได้เรียน
เขมรนะคะทำให้พื้นที่บริเวณนี้
เกี่ยวกับประวัติของพระนารายณ์มหาราช
เช่น บริเวณ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพระอาจารย์ได้พูดถึงว่าพระนารายณ์มหาราชเนี่ย
ศรีสะเกษ นครศรีธรรมราช บุรีรัมย์ มีวัฒนธรรมที่มีความ
ได้ตั้งกลุ่มคณะทูตเพื่อไปยังฮอลันดา
ที่มีพื้นฐาน จากอิทธิพลของศาสนาฮินดูนะคะลัทธิ
ไม่ใช่ว่าแค่ไปฝรั่งเศส แต่ในขณะนั้นเนี่ยก็มี
สาย วนิกายนะคะและพระพุทธศาสนานิกายมหายาน
ศาสนาคริสต์ ของชาวฮอลันดานิกายโรมันคาทอลิกใช่ไหมลูก
ตามแบบเขมรนะคะ ซึ่งต่อมาเป็นที่รู้จักในนามของ
ที่เขาเนี่ยจะเข้ามาเผยแพร่ คริสตศาสนา
รัฐร่วมสมัยกับลพบุรีนะคะ
ใน อาณาจักรของอยุธยาในสมัยนั้น
อ่ะต่อมาเป็นอาณาจักรที่สามนะคะ
เหมือนกันซีมงลาลูแบร์มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะเข้ามาเผยแพร่พระพุทธศาสนาและทำการค้าขายในอาณาจักรอยุธยา
ก็คืออาณาจักร หริภุญชัยซึ่งปัจจุบันคือ อยู่ที่ไหนคะอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะคะ อ่ะซึ่งรัฐนี้นะคะ อยู่ในเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำปิงและแม่น้ำวังนะคะ
ในปีสองพันสองร้อยสามสิบ ต่อมาผลงานที่สำคัญของพระองค์เนี่ย
ศูนย์กลางอยู่ที่ หริภุญชัยหรือว่าลำพูนในปัจจุบัน
มันมีอะไรบ้าง
และก็เขลานครนะคะ
หนึ่งเป็นหัวหน้าคณะทูตฝรั่งเศสเข้ามาทำสัญญาทางการค้า
อยู่ที่ลำปางในปัจจุบันนี้นะคะจังหวัดลำปางในปัจจุบันนี้
กับอยุธยา ตลอดจนถึงพระองค์ท่านเนี่ย
ตำนานจามเทวีวงศ์นะคะ ได้กล่าวถึงการอัญเชิญ
ได้จดบันทึกเรื่องราวลายลักษณ์อักษร
อัญเชิญใครคะอัญเชิญ พระนางจามเทวีมาจากเมืองละโวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการเป็นอยู่ การคมนาคมอาชีพสังคมวัฒนธรรมเศรษฐกิจของชุมชนและสังคมในอาณาจักรอยุธยาในสมัยนั้น
ขึ้นมาปกครองรัฐใหม่นะคะ รัฐใหม่ก็คือรัฐหริภุญชัย ในพุทธศตวรรษที่สิบสี่นะคะซึ่งตรงกับ ชื่อเอกสาร
ลาลูแบร์เนี่ย
จีนที่เรียกว่า
ได้จดเรื่องราวของอยุธยาเพื่ออะไรเพื่อจะรายงานราช
หนิงหวางก๊กนะคะ ซึ่งหมายถึงแคว้นที่มีใครปกครองคะ
ราชสำนักของฝรั่งเศส
แคว้นที่มีผู้หญิงปกครองนะคะ
ทำให้กลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์
อ่ะแต่หลักฐานในด้านโบราณคดีนะคะ ก็มีอายุราวกว่า
ที่มีคุณค่าในเวลาต่อมา
ราวในพุทธศตวรรษที่ สิบหก นะคะอย่างไรก็ตาม
เอกอัครราชทูตแห่งฝรั่งเศส
รัฐนี้ก็คือ
ผู้บันทึกประวัติศาสตร์แห่งราชอาณาจักรสยาม
เป็นหลักฐานที่แสดงถึงการขยายตัวของวัฒนธรรม
สมัยกรุงศรีอยุธยาหรือว่าในอาณาจักร
ทวารวดีนะคะ ขึ้นไปสู่ภาคเหนือ
อยุธยาในสมัยนั้นเนี่ยคนที่บันทึกประวัติศาสตร์ของอยุธยาในสมัยนั้นเนี่ย
ปกครองพื้นที่ซึ่งมีชาวพื้นเมืองเดิมก็คือพวกลัวนะคะหรือว่าละวะนะคะ
ถ้าออกข้อสอบกาภาคหรือว่าลายภาค
ในระยะแรกต่อมาราชวงศ์จามเทวีนะคะได้เสื่อมอำนาจลง
ถ้านักเรียนตอบเลยก็คือซีมงเดอลาลูแบร์ หรือลาลูแบร์เป็นชาวฝรั่งเศสนะคะนักเรียน
พวกพื้นเมืองได้ตั้งตัวนะคะขึ้นปกครอง
สไลด์นี้บันทึกไว้หรือยังคะลูก
จนถูก รวมเข้ากับล้านนาในพุทธศตวรรษที่สิบเก้านั่นเองนะคะ
โอเคแล้วหน้าไปนะคะ
อ่าอาณาจักร
ต่อมา
ต่อมาต่อมานะคะก็คืออาณาจักร
ซิมงดลาลูแบร์ หรือลาลูแบร์
ตามพองลินนะคะก็คือเป็นรัฐโบราณทางชายฝั่งทะเลตะวันออกของภาคใต้เรานะคะ
พระองค์ท่านเนี่ยเป็นชาวฝรั่งเศส พระองค์ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะทูต
ศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณ นครศรีธรรมราชรัฐนี้เจริญเติบโตขึ้นมาจากชุมชนเกษตรกรนะคะ
ฝรั่งเศส ร่วมกับพ่อ เซเบเรส
ในพื้นที่ราบ
โลบูไล
ชายฝั่งประกอบกับมีชัยภูมิที่เหมาะสม
ทั้งสองพระองค์เนี่ยหรือว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นชาวฝรั่งเศส
กับการเป็นเมืองท่านะคะ และก็เป็นชุมชนทางการค้า
ซึ่งถูกกษัตริย์ในสมัยนั้นเนี่ยของชาวฝรั่งเศสเนี่ย
ของเรือ ระหว่าง อินเดียกับรัฐในอ่าวไทยและก็รวมไปถึงจีนด้วยนะคะ
แต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะทูตเพื่อเข้ามาเผยแพร่คริสตศาสนา
อ่ะ จารึกที่พบระบุชื่อของรัฐตามพองลิงนะคะ
ควบคู่กับการทำมาค้าขาย แลกเปลี่ยนสินค้ากับอยุธยา
ที่แสดงถึงอิทธิพลของศาสนาฮินดู
ทั้งสองคนเนี่ยเดินทางมาอยุธยาเพื่อเจรจาเกี่ยวกับเรื่องศาสนาคริสต์
ที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดียนะคะซึ่งสอดคล้องกับโบราณวัตถุและโบราณสถานที่พบนะคะ
และการค้าขายของฝรั่งเศสในอาณาจักรอยุธยา
สันนิษฐานว่า
เมื่อพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบ
ต่อมารัฐนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของ
ในการเจรจาในครั้งนั้นเนี่ยหรือว่าในสมัยนั้นเนี่ย
รัฐศรีวิชัยนะคะและกลาย และเปลี่ยนไปนับถือศาสนา
อยุธยาก็ได้ตอบไปว่าไม่สู้จะยินยอมตามความประสงค์ของฝรั่งเศส
พุทธนะคะ หรือว่า เปลี่ยนไปนับถือพระพุทธศาสนานิกายมหายานนะคะ ดังปรากฏในจารึก
ทำให้ต้อง
และโบราณวัตถุสถานนะคะ
ทำให้ฝรั่งเศสและอยุธยาเนี่ย
ที่พบที่
เสียเวลาในการเจรจาเพื่อการเผยแพร่พุทธศาสนา
นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี
เพื่อการเผยแพร่คริสตศาสนา
และก็ที่ปัตตานีนะคะ
และการค้าขายของฝรั่งเศส
โอเค เดี๋ยว
ในอยุธยาในครั้ง
ในชั่วโมงนี้ก็จบแล้วนะคะในเรื่องของ
นะครับ สไลด์นี้ผ่านได้หรือยังเอ่ย
รัฐโบราณก่อนรัฐไทยนะคะ อ่านักเรียนมีอะไรจะถามครูไหมคะ
โอเคครับ
ไม่มีเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ต่อมานะครับหรือว่า ศตวรรษถัดไปเนี่ยทำให้ พระ